เรือนไมล์รถตู้ commuter นะครับ เลขไมล์เต็มนะครับ 999,999 นะครับ เลขไมล์ ODO เต็ม ต้องมาปรับนะครับ ปรับใหม่ให้มันเหลือน้อยๆนะครับ โอเคครับ เรือนไมล์รถตู้ commuter นะครับ เรือนไมล์รถตู้ commuter เลขไมล์เต็มนะครับ 999,999 นะครับ อันนี้ได้ทำการแก้แล้วนะครับ เป็น 29 นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูครับ เปิดแล้วนะครับ เป็นเลข 29 นะครับ ก็จาก 900,000 นะครับ เดี๋ยวจะให้มันเดินมาเป็น 30 นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปักหลุด ก็คือให้ความเร็วมันขึ้นนะครับ ก็เหมือนรถวิ่งนะครับ วิ่งนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเป็น 30 กดทิปดูก็ได้นะครับ ทิปจะเดินนะครับ 0.6 0.7 ก็เดี๋ยว 29 ก็จะเปลี่ยนเป็น 30 นะครับ 30 30 แล้วนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เลขมันเดินนะครับ เพราะบางทีปรับเลขแล้วอาจจะไม่เดินนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ การปรับเลขไมล์รถตู้ commuter นะครับ เป็น 30 โอเคครับ